แม่ดาเป็นคนชอบใส่เสื้อยืด
จะไม่เอามาทุกวันนะคะ
กางเกงวอร์ม
สงสาร FC เนาะ
ใส่สบายไม่ดาไปทำ
ยังมีกล้วยนะคะ กล้วยสุกก็ยังมีเนาะ
แล้วทีนี้ พอเข้ามาอยู่กับลุงป้าก็มีลูก
ค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ มีกล้วย มีมะพร้าว มีผักหวานมีมะขามเปียก
วันนี้วันอาทิตย์ใส่ถูกวันเลยนะแม่ดา
มี
วันนี้วันอาทิตย์ใส่ถูกวันเลยนะ
มะม่วงไข่คำนะคะ เหลือ3ถุงเนาะ
ต่างหูได้แต่ใดมาสวยแท้
กล้วยก็มี 1 2 3 4 กล้วยก็มี9 หวีนะคะ
อ๋อต่างหูนี่ก็สวยก็ไม่แพงค่ะ 20 บาทนะคะทั้งหมวกทั้งชุดก็ของ FC ทั้ง
ค่ะ แล้วก็มะม่วงเนาะของแม่ดานะ มะม่วงเขียวใหญ่นะคะ
20 บาทที่ไหนซื้อมาให้หน่อย
ตลาดนัด
ค่ะ ผักหวานมีกี่กิโล
ตลาด
ตลาดนัด
ครับ ผักหวานก็เหลือแค่นี้แหละ
บ้านเราก็มีของเราก็มี
เอาแบบ
เหลือประมาณครึ่งกิโลเนาะเพราะว่ามี
แบบห่วง แบบเหน็บข้างหลังมันหลุดห่วงแล้ว
คุณอนุวัฒน์สั่งไว้ 1 กิโลเนาะ แต่ยังไม่ได้มาเอานะคะ
แบบห่วงมันน่าจะดี
ก็มีในเท่านี้แหละค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาหน่อไม้มานะคะ เพราะว่ามัน
มันดำแล้วก็โยนทิ้งแค่นั้นเอง
เขาจะไปวังเยี่ยมกันแล้วเนาะ
ทุกอย่างคือเสื้อผ้าที่เอามานะคะ
<laughs> พักก่อนพักก่อนน้ำส้มเหนื่อยแล้ว โอ้ ได้ค่ะได้ค่ะ
เหมือนตัดเอาเลยนะคะเนาะ
เหนื่อยแล้วก็พักเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เป๊ะๆเพราะว่า
พักก่อนครับเหนื่อย
ทุกๆนะคะ คนไหนยายไม่ได้เอ่ยก็ขอบคุณนะคะ
<laughs> มีผักหวานกล้วยมะขามเปรี้ยวนะคะ มะม่วงไข่คำเนาะ
คุณรัตนา
ค่ะ เท่านี้แหละมีมะพร้าวเหลือ2ลูก
หาม มันก็เลย
ภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วมะม่วงม่วงเขียวใหญ่นี่เป็นของแม่ดานะคะ ก็ขายด้วยกันนะคะข่าก็ขายแล้วนะคะ เหลือแค่
ก็ยังมีหลังโตแล้วก็ทุกอย่างมันก็
เหลือไม่กี่
ยายมองไม่เห็นนะคะคุณสวัสดีค่ะ
เหลือไม่เยอะนะคะ ผักหวานค่ะ ผักหวานเหลือประมาณครึ่งกิโล เพราะว่าคุณอนุ
คุณปานี
วัฒน์สั่งไว้เนาะ1 กิโลนะคะ เดี๋ยว
หาบน้ำหาบข้าวหาบทุกอย่างเนาะ
แต่ยังไม่มาเอาเนาะ แต่เพื่อนสั่งไว้แล้วเพื่อนก็ต้องมาเอาเนาะ ก็เหลือแค่นี้แหละ
ยารสนี โนทีม
กล้วยก็ประมาณ9หวีนะคะ
ไทย
ไม่ได้เอาทุเรียนมานะคะ เพราะว่าสงสาร FC เนาะ ว่าซื้อแพงแพงเมื่อวาน
794
แม่ถิ่นก็เลยไม่เอามานะคะ จะเอามาเป็นวันมะพร้าวอ่อน2ลูกนะครับ จ้า <laughs> มะพร้าวน้ำหอม นึกว่าเขาจะว่าอีกก็เลยเอามาเผื่อเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ขายไม่หมดเนาะ
มาเมื่อวานนะคะ
ค่ะ ทุเรียนราคาสูงครับ นั่นแหละค่ะ ก็เลยสงสาร FC เนาะ เพราะว่าเขาก็ซื้อก็เมื่อวานก็ให้น้องพลอยไปก็ตั้ง700เนาะ แม่ถิ่นก็เลยเกรงใจ FC ก็หาผักหาอะไรนี่เนาะมาขาย มันจะได้ราคาไม่แพงแล้วก็เป็นของเราด้วย เพราะว่าของที่เราซื้อมาเนาะ ก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็จะซื้อแบบนี้ดีกว่านะคะ แต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อไปแล้วครับจ้า <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีก็เกรงใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเอามาขายทุกวันมันก็แพงเนาะ วันนี้เขาก็ให้เอามาอยู่ทุเรียนก็มีเยอะค่ะ แต่แม่ถิ่นว่าโอ๊ยไม่เอามาดีกว่า ผักหวานกิโลละ300หรือครับจ้า คุณพี่สมัยก็สั่งอยู่นะคะ คุณสายใยจันทาก็สั่งแต่คงวันหลังเนาะ
ถ้าได้อยู่
เพราะว่าสั่งวันนี้นะคะ ต้องเก็บพรุ่งนี้
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะออกมาเล่นกับเพื่อนเนาะ ออกมาเล่นกับเพื่อนมันเปรี้ยวบ้าง
ถ้าไม่มีใครสั่งแม่ถิ่นก็ไม่อยากจะเก็บเนาะเพราะว่ากลัวไม่ได้ขายก็เลย
คุณณรงค์นะคะคุณณรงค์สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณณรงค์ขอบคุณ
ให้เขาสั่งก่อนเนาะผักหวานนะคะแต่ผักอื่นๆเนาะมันก็พอได้ขายอยู่ ขอบคุณค่ะแอดประวิตรขอบคุณนะคะ ผักหวาน1 กิโลคุณอนุวัฒน์สั่งไว้แต่ยังเหลือครึ่งกิโลนะคะ150 บาทนะคะยังไม่ได้ขายเนาะ
ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกคำทักทายของพี่น้อง FC ที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ
ลืมอะไร
ขอบคุณทั้ง730ไลค์นะคะขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้
อ้าว
FC จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
จำได้หนูใส่อะไรตะกร้าได้
เออตะกร้าใส่ทุเรียนมา
ตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณศศิธรปานทองนะคะขอบคุณนะคะท่านใดสนใจผักหวานกล้วยนะคะมะขามเปรี้ยวมะม่วงไข่คำติดต่อ ID Line นะคะ0936127567นะครับ ขอบคุณค่ะแอดประวิตรสวัสดีครับคุณ ศศิธรปานทองนะคะขอบคุณนะคะแอดประวิตรขอบคุณนะคะให้ผู้ใหญ่ได้พักบ้างเนาะ ถ้าซื้อทุกวันซื้อทุกวันก็คงจะไม่ได้เนาะ เมื่อวานได้ขายหมดไปแล้วคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็คุณละอออีกเนาะคุณละออก็ซื้อให้น้องพลอยก็1 ลูกก็400 บาทนะคะทุเรียนมันแพงเนาะ ก็เลย เขาบอกว่าไม่เอาไปอีกเลยแม่ถิ่นบอกว่าพักก่อน เดี๋ยวให้เขาอยากกินก่อนเดี๋ยวค่อยเอามา <chuckles> มีเยอะค่ะทุเรียนในตลาดที่บ้านเนาะ
ไม่ดาก็ไม่มีอะไรนะ
แต่กำไรมันน้อยค่ะเราเพราะว่าเขามาส่งอีกทีก็แพงเนาะ ขอบคุณค่ะแอดประวิตร146ไลค์ดันดันดันครับ200ไลค์ค่ะ
มะม่วงเขียวใหญ่ลูกใหญ่มากนะคะ กำลังกินกำลังดีนะคะกำลัง
ก็จะออกเดินทางแล้วนะคะน้องโกโกไลก็สะพายกระเป๋าแล้วนะคะนี่ค่ะ